เหม็นขี้ที่ไหนวะคุณลูกค้า คุณลูกค้าได้กลิ่นขี้แถวนี้ไหมใครมาขี้ไว้ก็ไม่รู้เอ้ย โอ้โหนี่มันก้อนขี้ ว่าเหม็นอะไรอ่ะเฮ้ยพี่โอ้ yo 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 what's up yo what's up man yo yo โอ้กระคิงกิงโกโอเอาละครับผมกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมมาพบกับผม meesombut gamer นะครับและตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Gas Station นะครับผมภารกิจหลักของเราใน part นี้นั่นก็คือการอัปเกรดปั้มน้ำมันของเรายังไงล่ะเพื่อไปลำดับขั้นต่อไปนะครับผมแต่ก่อนอื่นขอเติมน้ำมันให้ลูกค้าท่านนี้ก่อนนะครับเหมือนท่านนี้จะมายืนรอนานแล้วเราก็เติมให้สักหน่อยเยี่ยมเลยเอาล่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปอัปเกรดตัวปั๊มน้ำมันของเราเป็นเลเวล 3 กันนะครับผมหุยมีอะไรมาใหม่บ้างเนี่ยเครื่องมือใหม่ค้อนลมโอ้โหเอาไว้ทำอะไรเนี่ยเฮ้ยโอ้ยตัวอย่างพนักงานเฮ้ยตัวอย่างพนักงานคืออะไรอ่ะโอ้ยมีพนักงานแบบตัวอย่างด้วยเหรอ กิจกรรมใหม่ก็คือป้ายรถเมล์โอ้โหกิจกรรมอะไรวะเนี่ยป้ายรถเมล์เฮ้ยโอ้โหมีกิจกรรมป้ายรถเมล์ชั้นวางใหม่ตู้จ่ายน้ำมันเพิ่มอ๋ออันนี้ละของดีสุดยอดแห่งของดีเลยจะมีตู้จ่ายน้ำมันเพิ่มเหรอเนี่ยห้องน้ำลูกค้าเพิ่มเติมอ๋อ จะมีห้องน้ำ2ห้องเหรอเนี่ยใหม่กืดของตกแต่งเพิ่มเติมอันนี้โอ้ยตกแต่งแล้วจะได้อะไรขึ้นก็ไม่รู้การอัปเกรดโครงสร้างวีอัพกันไปเลยโอ้ วีมีปั๊มน้ำมัน2รูแล้วเราสามารถให้รถเข้ามาจอด2คันแล้วนะครับผมเอ้ยสวัสดีครับลุงเมื่อกี้วีปั๊มผมได้อยู่ดีชวบชวบอัปเกรดขึ้นมาคุณลุงได้เห็นการเปลี่ยนแปลงไหมครับโอ้ยนู่นตรงนู้นมีห้องโผล่มาแล้วครับลุงโอ้ยปั๊มของผมจะไม่ธรรมดาแล้วล่ะเนี่ย อุ้ย
Pretty much what I asked for.
เราฉลองเลยนะครับงานนี้ต้องฉลองลูกค้าครับงานนี้ปั๊มผมมีการอัปเกรดครับเดี๋ยวกระผมขออนุญาตฉลองโดยการเปลี่ยนล้อรถให้ลูกค้าฟรีนะครับลูกค้ากระผมเปลี่ยนให้ฟรีไม่ต้องจ่ายตังค์เลยโอ้ยโปรโมชั่นพิเศษเฉพาะล้อข้างเดียวนะครับอีกข้างหนึ่งลูกค้าก็ไปหาเปลี่ยนเอาเองเอ้ยไม่ใช่นะครับโอ้ยใครจะไปใจร้ายขนาดนั้นนะโอ้ เราก็ต้องเปลี่ยนให้แบบเต็มเน็ตเต็มหน่วยดิโอ้มาเปลี่ยนทั้งทีลูกค้าสาวไว้วางใจเราก็ต้องทำให้เต็มที่กึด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  มัว
Top of the line job there.
กูจอบไหมครับลูกค้ากูจอบ เดี๋ยวเราไปคิดเงินให้ลูกค้าก่อนนะครับสวัสดีครับคุณลูกค้าท่านใหม่โอ้ซื้อของชิ้นเดียวเองเหรอเนี่ยเอ้ยโอ้ยไม่ถูกใจป๋าเลยป๋าอยากให้ซื้อของเยอะๆขออนุญาตเติมน้ำมันนะครับโอ้ยปั๊ว เอาล่ะเราต้องบูรณะป้ายรถเมล์หน้าสถานีนะครับผมมาดูกันว่าจะต้องใช้เงินเท่าไหร่ โอ้500นะครับผมเราก็จะมีป้ายรถเมล์โผล่มาหุย ป้ายรถเมล์นี่น่าจะเป็นทัวร์เข้ามาหรือเปล่าไม่รู้ซื้อไปก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำใหม่ไม่รู้ซื้อไปก่อนนะครับ ห้องน้ำเราแบบโคตรจ้าบโคตรใหญ่โอ้ยนี่ก็ป้ายรถเมล์นะครับไม่รู้แต่เราซื้อไปก่อนนะครับอ้าวมีป้ายรถเมล์ด้วยอย่างนี้ก็มีลูกค้าเข้าร้านเราเพิ่มโอ้ยอย่างนี้ก็เป็นตัวปั๊มของเราอีกอันหนึ่งนี่นาไม่รู้ซื้อไป เงินไม่พอ นี่มันอะไรกันเนี่ยในฉันต้องรองเงินอีกเนี่ยเฮ้ยลูกค้าแบบว่ามาสองช่องทีเดียวแต่ว่าเราใช้หัวจ่ายอันเดียวในการเติมได้ไหม โอ้ยเนี่ยหัวจ่ายลากไปเติมได้ไหมเนี่ยโอ้ยเนี่ยทั้งสองข้างเนี่ยมันจะไปยากตรงไหนโอ้ยภารกิจของเราในตอนนี้นะครับผมนั่นก็คือการหาเงินเพิ่มเติมแบบเร่งด่วนเพื่อมาอัปเกรดปั๊มนะครับ ตอนนี้เราต้องการเงิน โอ้ยแงะรถระดับง่ายก็ไม่ผ่านทำไมมันแงะยากแงะเย็นอย่างนี้คุณตำรวจครับกับผมแค่เช็คหลังรถของคุณลูกค้านะครับกับผมไม่ได้ทำอะไรที่ผิดกฎหมายแต่อย่างใดนะครับผมขออนุญาตเช็คหลังรถเฉยๆนะครับคุณตำรวจเผื่อมีของผิดกฎหมายจะได้แจ้งคุณตำรวจได้ยังไงล่ะเข้าใจไหมครับคุณตำรวจกับผมขอเช็ครถคุณตำรวจด้วยนะบางทีมันอาจจะมีของแบบไม่ดีผมไม่ไว้ใจนะครับ หุยมีรถมาจอดเยอะแบบนี้เราก็แคะทั้งวันนะเอ้ยโอ้ยขอนั่งแคะนอนแคะยืนแคะแล้วก็สบายใจแหละทีนี้ร่ำรวยเงินทองYeah เฮ้ยพี่โอ้ yo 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 what's up yo what's up man yo yo โอ้กระกิงกิงโกโอมากีปิงกิงกิงโบโอ้โอ้เอ้ยโอ้โหอะไรเนี่ยอยู่ดีภาพมืดโอ้โหปั๊มเราปาปูราอัปเกรดเป็นเลเวล5แล้วนะครับผมโอ้ยมีคนมาเต้นรำวงทีปั๊มถึงกับอัปเกรดเอ้าเฮ้ยพี่ รำวงหายไปไหนแล้วโอ้ยโอ้โยโยโยโอโยโปรโปรเอาโปรโปรโปรเอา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 กรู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  กรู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 เอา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  นะจะไม่ได้จับเอาจะดูกุมกุมปะมือเอากุมกุมปะมือจีอาจีนี่หนึ่งอ่ะงงอ่ะวงวงตะวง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 ตะวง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 ตะวงวงดึงดึงเจาะดึงตึงดึงดึงเจาะดึงตึงเจาะดึงดึงเจาะดึงตึงก็เจาะจงจงคึม ติด ติดโอ้ยมีแก๊งเอเรียนมาต่อแถวยาวเหยียดเลยนะครับผมโจโจคึมคึมเราก็ต้องมาคิดเงินให้ลูกค้าหน่อยติด ติด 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 ติด
Whoa, super.
มาเลยครับคุณลูกค้าเอเรียนโจโจคึมคึมเรามาคิดเงินให้ลูกค้าก่อนดีกว่าติดติด ติดติดลูกค้าเอเลี่ยนยินดีต้อนรับ
Top of the line job there.
ครับผมนี่มันแก๊งทัวร์ขอเก็บกวาดขยะหน่อยนะครับเหม็นหึ่งแล้วตอนนี้ พี่โอ้ยขอบคุณที่มาอุดหนุนนะครับงานนี้ร่ำรวยเงินทองมากๆ นี่มา ซื้อน้ำร้านผมใช่ไหมครับเนี่ยอู้รอไปหมดตู้เลยนะครับโจ้คึมคึมพี่ไดโนเสาร์
Good job.
โจ้โจ้คึมคึมโจ้คึมคึม ติด ติด ติดน้ำส้มนะครับติดน้ำส้มติดติด ติดคิด เงินแบบฉับไว
Top of the line job there.
มาเลยอะไดโนเสาร์คึมคึมไดโนเสาร์คึมคึมโอ้โหโห ติด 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 ติด
Have a nice day.
Have a nice day ครับพี่มนุษย์ต่างดาวดาวต่างนุษย์โจขึมกึมโอ้โห ท่าเต้นพี่นี่มันจึ้งจึ้งจริงๆกึ้งจึ้งกับมือกึ้งปื๊ดกึ้งปื๊ดกึ้งกึ้งกึ้งกูดเลยอ่ะ ตูด ตูด
Thank you.
Thank you thank you มาเลยครับลูกค้าท่านถัดไป ครับผมมา meesombut gamer จะคิดเงินให้เป็นอย่างดีนะครับปั๊มของเรา meesombut อ่ะเอ้ยสายพานลำเลียงสกปรกอย่างนั้นเหรอ
Whoa, super.
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องทำความสะอาดนะครับเนี่ยปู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 เช็ดเช็ดเช็ดถูเช็ดถูเช็ดถู ติด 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 ถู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 ติด
You're a lifesaver.
เรียบร้อยครับผมลูกค้าไดโนเสาร์โจโจขึมขึมโจขึมขึมเอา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  ไม่ธรรมดาเนี่ยลูกค้าของเรา มีสิ่งมีชีวิตเช่นนี้ เข้ามาในปั๊มของเราด้วยเหรอเนี่ยโจขึมขึม
Pretty much what I asked for.
nice day ขยะล้นปั๊มของเราแล้ว โอ้ยพี่เตะไปไหนแล้วโอ้ย อุ้ยครับผมขอทิ้งขยะก่อนนิดนึงนะครับนมขนมหมดเกลี้ยงแล้วหุยต้องการคนมาช่วยแล้วเนี่ยเอ้ยคนช่วยคิดเงินมีไหม อยากได้คนช่วยคิดเงินจังตอนนี้ไม่ไหวแล้วทำคนเดียวเนี่ยอุ้ยเอ้ยเก็บขยะก่อนเก็บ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 โอ้แวะมาซ่อมรถให้ท่านลูกค้านิดนึงนะครับผมตอนนี้ลูกค้าต้องการการซ่อมรถอย่างด่วนก็ตัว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  เดี๋ยวลูกค้าจะคอยนานนะครับ ลูกค้าก็ต้องการใช้รถเป็นพิเศษใช่ไหมครับคุณลูกค้า ขอบคุณที่ใช้บริการครับ งวดนี้เดินทางดีๆนะครับคุณลูกค้า แต่เดี๋ยวก่อนคุณลูกค้าไม่ปิดกระโปรงหน้ารถอีกแล้วนะครับเนี่ยเอ้ยโอ้โหลูกค้าเดี๋ยวลูกค้ามองเห็นทางเหรอโอ้ยเกินไปเปล่าโอ้โหเดี๋ยวจะเป็นแบบลูกค้าท่านนั้นนะครับเนี่ยเอ้ยไปจอดอะไรอยู่ตรงนั้นก็ไม่รู้ <laughs> สงสัยหัวจะทิ่ม เอาเติมน้ำมันคลืนๆจ้วงโอ้ย มีลูกค้ามาไม่ขาดสายเดี๋ยวเรามารับโทรศัพท์จากคุณลุงก่อนนะครับ ผม
How was the rush hour, nephew?
ฮัลโหลลุงชั่วโมงเร่ง ด่วนเป็นอย่างไรบ้างไอ้
Hope you didn't get trampled beneath all the customers coming in from that bus.
หลานชายหวังว่าจะไม่ ถูกเหยียบย่ำเพราะลูกค้านะ
I've heard workers tell me
ที่พามา จากรถบัสคัน นั้นนะโอ้
there's little difference between a passenger bus
ยมาโจ๊ะคึมๆครับคุณลุงไม่มีการเหยียบย่ำอะไรเลยได้ยินว่า
and Armageddon. Now, if you're feeling overworked,
คน งานบอกว่ารถ
how about investing in some help?
บัสเนี่ยมากับอาร์มาเกด ดอนนะครับ
Trust me, it's a completely different experience being the one in charge.
มี ความ แตกต่างกันเล็ก น้อยตอนนี้ถ้าคุณรู้สึกว่างานหนักเนี่ย
Give it a shot.
ก็ ลองหาความช่วย
See how it feels to be the boss of your own establishment.
เหลือดูบ้างไหม เชื่อฉันเถอะมันเป็นประสบการณ์ ที่
I'll send you more information in an email in the future.
แตกต่างไปอย่างเดิม อย่างสิ้นเชิงนะครับผม การเป็น ผู้รับผิดชอบเนี่ยลองดูสักตั้งสิว่าคุณจะรู้สึกอย่างไรกับการที่ได้เป็นเจ้าของสถานประกอบการเองอ่ะโอ้ ใช้ PC ใช้คอมพิวเตอร์นะครับเพื่อซื้อรถพ่วงคันแรกของคุณโอ้ยซื้อรถพ่วงเหรอเนี่ยโอ้ my god เนี่ยเราจะมีรถพ่วงแล้วเหรอสำหรับพนักงานนะครับเป็นที่พักอาศัยของพนักงานโอ้ยเราก็ซื้อดิครับผม เจอแล้ว ไม่เกิด จ้างพนักงานคนแรกของคุณนะมาดูซิว่าพนักงานราคาเท่าไหร่ มาดูซิโอ้ซ้ายหรือขวาดีขวาเนี่ยชื่อจอห์นนะครับผมส่วนซ้ายเนี่ยชื่ออเมลี่นะครับผมด้านขวาดีกว่าหรือเปล่าไม่รู้นะครับจ้างไปก่อน ด้านซ้ายเราสามารถจ้างได้ด้วยอีกไหมไม่รู้นะครับกดไปก่อนก็ไม่ได้นะครับเนี่ยไหนพนักงานของเรา อยู่ที่ใดเราไปเยี่ยมชมกันหน่อยสิเฮ้ยหวัดดีครับจอห์นนี่มาทำอะไรเนี่ยเอ้ยโอ้ยมาทำงานกันหน่อยจอห์นเองทำหน้าที่แคชเชียร์ไปนะ งานหลักส่วนงานรองเนี่ยเองเติมน้ำมันละกัน บางทีก็ต้องเติมน้ำมันเนาะ โอ้เอางานแบบ เอ้ยไม่เอาดีกว่าเองเป็นแคชเชียร์กับทำความสะอาดสถานีเป็นงานรองโอเคไหมจอห์นโอ้บางทีเราก็ต้องแบบ ขยันและอดทนนะจอห์นเข้าใจไหมโอ้ จ้างมาทั้งทีก็ต้องตั้งใจทำงาน ติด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 ผมคิดเงินให้ชั่วคราวเดี๋ยวให้พนักงานมาทำงานเราก็ต้องจัดสั่งสินค้าของเราเข้ามาหน่อยเพราะว่าตอนนี้ สินค้าเราขาดตลาดนะครับผมน้ำก็เริ่มหมดแล้วเราก็ต้องซื้อกันหน่อยอ่ะ ตัวสินค้าเป็นน้ำ หนักเกินรับไม่ได้สั่งแค่นี้ละกันอ๋ออย่างนี้มันคิดเงินไวไม่ธรรมดาจริงๆนะครับเนี่ยตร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 อู้อู้ อู้อู้ คิดเงินอย่างไวอ่ะ คุณตำรวจมองอะไรครับมีปัญหาหรือเปล่า เดี๋ยวก็เราผมมาเติมน้ำมันให้คุณลูกค้าก่อนนะครับงานเติมน้ำมันเนี่ยคืองานหลักของเราตัว ยอดเยี่ยมไปเลยส่วนอันนี้คืองานรองแต่ก็มันก็กึ่งงานหลักเหมือนกันนะเนี่ยงานแคะหลังรถลูกค้าเนี่ย รายได้ก็ดีมาจากตรงนี้แหละเนาะ เอาล่ะเราก็มาซ่อมรถให้ลูกค้าต่อนะครับผมดูซิว่ารถเสียอะไรบ้าง เอารถคุณลูกค้าเนี่ยเสียรอบด้านเลยนะครับเนี่ยโอ้โหกับผมก็ต้องเปลี่ยนให้ขั้นอย่างหนักกันเนี่ย ผมก็เหนื่อยเหมือนกันนะลูกค้าก็จะซ่อมมันเยอะนักสิโถ่เอ้ยดูซิยางร้านผมหมดเลยเนี่ยผมต้องสั่งยางเพิ่มแล้วผมก็ไม่มีตังค์ไง แล้วผมจะหาตังค์จากไหนมาสั่งให้คุณลูกค้าแล้วอุ้ย โอ้โห ใส่ล้อใหม่ให้คุณลูกค้าก่อน ใจเย็นครับพี่ใจเย็นตรงนี้รถมันติดครับเดี๋ยวเราเอาเปิดไอ้นี่ให้ รถเสบียงของเราเข้ามาก่อนนะครับแล้วเราก็กลับไปเปลี่ยน ยางรถให้ลูกค้าอีกหนึ่งข้างก่อน เราจะได้สั่งยางรถมาเพิ่มได้นะครับผมจวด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 เราก็ถอดยางออกไป เราก็เอายางใส่เข้ามาแล้วก็จวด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  ไม่กืด ตอนนี้ยางหมดแล้วเหลือซ่อมตัวกระจกนะครับผมโอ้กระจกเต็มแพ็คเลยมีกระจกแบบบุฟเฟ่นะครับผมไม่ต้องห่วงกระจกร้านเราบุฟเฟ่ เปลี่ยนกระจกได้ตลอดเวลานะครับผมแล้วก็เก็บสะเก็ดนะครับโอ้ยพี่ไปโดนเสือข่วนมาเนี่ยโอ้ยข่วนอะไรขนาดนี้นะอุ้ยดุไม่เผานะเนี่ยโอเคซูเปอร์255 ดอลครับขอบพระคุณคุณลูกค้ามากเดี๋ยวเราเอาของเก็บเข้าชั้นก่อนนะครับผม supply 66ได้ทำการมาส่งน้ำให้เราเราก็เก็บของเข้าชั้นไปก่อน very good นะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะทำการ ขออนุญาตปิดโกดังนะครับเดี๋ยวคนเข้ามาขโมยของ จัว เรียบร้อยเราก็จะเข้าไปเติมน้ำในชั้นกันนะครับผมจากนั้น เราก็จะสั่งพวกยางล้อรถมานะครับผมวาง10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 แล้วนี่วาง10วาง10เพิ่มอีกวาง10วาง10เพิ่มอีกถ้ายังไม่เต็มวางทั้งหมดวางทั้งหมดวางทั้งหมด เราก็ต้องสั่งยางล้อรถเข้ามานะครับผมจะส่งชิ้นส่วนยางล้อรถเอาไปด้วย10ล้อนะครับผ มโอ้ยยางเส้นละ40เลยเหรอเนี่ยแพงไม่เบา โอ้แต่เราก็ต้องสั่งนะครับไม่สั่งแล้วเราจะขายอะไรอ่ะโอ้เติมน้ำมันให้คุณลูกค้าก่อนจ้วแล้วเราก็ไปตามภารกิจรองของเรานั่นก็คือการแคะหลังรถคุณลูกค้ายังไงล่ะ ถ้าไม่แคะก็อยู่ไม่ได้นะปั๊มเนี้ยยากจนเข็นแขน โอ้ยอุ้ยจะได้แล้วอ้าหัก หัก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  อึช อึช ขวาหน่อยอึชเรียบร้อยลูกค้าท่านนี้โดนไป24ดอลนะครับผมนี่ก็แคะรถด้านหน้าก็มาดิก็มาดิฮูฮูก็มาดิก็มาดิ นิดนึง นิดนึง เรียบร้อยวิคันนี้อีก มาเลยจั่วจั่ว จั่วจั่วมาจั่วจั่วโอ้ย จั่วเรียบร้อยคันนี้โดนไป20ดอลเผลอแป๊บเดียวได้มา50ดอลแล้วโอ้ยร่ำรวยเงินทองดีมากจอนเองทำความสะอาดได้อาจเอี่ยมเอี่ยมอ่องอย่างเงี้ยพี่ภูมิใจในตัวเองมากเลยมาเลย รถ supply 666 ของเราจะต้อง มาถึงอย่างปลอดภัยนะครับผมยินดีต้อนรับครับผมอันนี้โคโยตี้พาวนะครับผม ร้านส่งล้อรถของเรามาแล้วเราก็ต้องเปิดหลังรถนะครับพี่ เราของไปใส่ ขอบพระคุณมากครับผมเราก็ไปเปิดซ่อมให้ลูกค้าท่านนี้เลยดีกว่า รอรถเรามาถึงแล้วเราก็ต้องซ่อมแบบฉับไวดีครับเอาล่ะมีอะไรเสียบ้างครับลูกค้าอู้เสียเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ยอันดับแรกเดี๋ยวผมเปลี่ยนยางให้ก่อนเลยนะครับผมตอนนี้ยางเส้นละ40ดอลแล้วนะครับลูกค้ากระผมขออนุญาตขึ้นราคาหน่อยนะครับโอ้ยางมันแพงอ่ะโอ้โหถ้าผมไม่ได้กำไรแล้วผมจะทำไปทำไมอ่ะลูกค้าต้องเข้าใจผมหน่อยนะโอ้เนี่ยเปลี่ยนล้อนี้เสร็จก็หมดไปแล้ว80ดอลโอ้ยแถมยังไม่ได้ค่าแรงเลยเนี่ยลูกค้า โอ้ยครับผมมาทำงานเหนื่อยเหนื่อยแต่กลับแบบว่าได้กำไรนิดหน่อยแบบค่าแรงก็ไม่เหมือนจะไม่คุ้มอ่ะโอ้แค่แบบ พนักงานของเรายังเดินสบายใจเฉิบกว่าอีกนะ แบบว่าต้อนรับลูกค้าทุกท่านเลยจืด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 เรียบร้อยเปลี่ยนอีกเส้นเสร็จแล้วเอ้ยจอร์ด อู้เองทำหน้าที่ได้ดีมากเลยนะเนี่ยเองมาคอยมาเก็บล้อรถแบบนี้เนี่ย แบบว่าไม่มีใครทำหน้าที่ได้ดีเท่าเองอีกต่อไปแล้วโอ้แล้วก็ ขีดกันหน่อยขีด รบรอยขีดข่วนให้ลูกค้า ลูกค้าจะได้แบบไว้ใจทางเรานะครับผมแล้วตามด้วยเปลี่ยนกระจกเฮ้ยจอนเองมายืนอู้อะไรตรงนี้เนี่ยเฮ้ยโอ้โหจ้างมาเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยจอนไปทำงานได้เฮ้ยโอ้ยมายืนอู้โอ้ยอะไรได้เวลาแคะรถลูกค้าหน้าปั๊มนะครับผม มันก็ต้องแคะกันหน่อยนะลูกค้าได้โปรดเข้าใจเราด้วยทางเรายากจนเข็นแค้นมันก็ต้องมีช่องทางการหาเงินเพิ่มเติมแบบนี้แหละเป็นธรรมดาเนาะ ลูกค้าโปรดวอนเข้าใจทางเรา เราจะได้มีปั๊มเพิ่มแบบสวยๆงามๆเอาล่ะเดี๋ยวเราสั่ง ตัวน้ำมันเพิ่มมาอีก100 ลิตรนะครับผม จัดไปน้ำมันเพิ่มเอ้ยเมื่อกี้กดผิดนะครับผม100 ลิตรกริงกริงกริงโอ้ยตอนนี้ขนมหมดชั้นแล้วแต่เรายังไม่เติมนะครับ เราไม่มีตังค์พี่ไม่มีตังค์ทำยังไงดีเรามาแคะรถสิครับผม จึ๊ดจึ๊ดเรียบร้อยโดนอีก15 ดอลนะ สบายใจจริงๆสบายใจ โอ้ยมีรถเอ้ยเดี๋ยว ถูกปล้นเอ้ย เอ้ยลืมปิดถูกปล้นเอ้ยลูกค้ามาปล้นโอ้โหขาดทุนชิบหายไว้วอดเดี๋ยว โอ้มาดูดิ โอ้ขาดทุนชิบหายไว้วอดแล้วโจรมาปล้นเราลืมปิดโกดังเอ้ย โอ้มาปล้นกลางวันแสกๆไอ้โจรที่ไหนวะเนี่ยแย่จริงโอ้เดี๋ยวเราต้องจ่ายค่าแรงให้กับคนงานของเราอีกนะครับเนี่ยจอน อยู่ไหนวะเฮ้ยเอาล่ะจอนอยู่ตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวเราต้องเดินมาจ่ายค่าแรงกันหน่อยจั่วโอ้ โหจ่ายค่าแรงแล้วนะจอนต้องขยันทำงานนะรู้ไหมโอ้ความท้าทายของเราพุ่งปี๊ดพุ่งปาดขึ้นมาเลยเนี่ย โอ้ยงานเหนื่อยยากแถม เงินก็น้อยลูกค้าก็แทบจะไม่เข้าแล้วตอนนี้เอ้ยลูกค้าไปไหนหมด ลูกค้าครับยินดีต้อนรับครับผมกระผมขออนุญาตตรวจเช็ครถของคุณลูกค้านิดนึงนะครับว่าหลังรถของคุณลูกค้าเนี่ย มีเงินซุกซ่อนอยู่หรือ แค่พลาด เฮ้ยเราดีห้ามพลาดเลยเนี่ยเดี๋ยวลูกค้าโกรธ ก็20 ดอลนะครับไม่มีพลาดใครจะไปพลาดได้ล่ะจั่ว เรียบร้อย พี่ลองมาร์คก็เข้ามาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวเราหมุนปั๊มน้ำมันให้พี่ลองมาร์คก่อนปุ๊บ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  ตรงนี้ก็มีรถให้แคะมากมายหลายคันนะครับผมแล้วก็ต้องแคะกันหน่อยโอ้ยโอ้โหแค่พลาดอีกแล้วโอ้โหเงินที่ฉันต้องเสียไป อย่าแหกอย่าแหก อย่า แบบนี้แหละปลื้มปิ่มโอ้ยแค่แบบไม่เว้นพักไม่มีพักแบบ non stop อ่ะ บูด บูด บู ด ปลื้มปิ่มโอ้โหลูกค้าทิ้งเงินไว้ทุกคันแบบนี้เราก็ร่ำรวยแย่ดีอุ้ยไม่รวยนี่ก็คือแบบปิดปั๊มไปเลย อยู่ไม่ได้แล้ว ไม่รวยก็ต้องปิดปั๊มปิดตัว ถ้าบริหารแบบเนี้ยแล้วขโมยเงินลูกค้าขนาดเนี้ย แล้วแบบโอ้ยจะเอาอะไรไปจนเอ้ยโอ้ยทำงานไม่ทันแล้วคุณลูกค้าครับเติมน้ำมันหรอกครับโอ้ยโอ้โห ลูกค้าก็เข้ามาไม่พักเลย เอ้ยได้ยินเสียงหัวเราะ ไอ้ใครมาอัดหัวเราะวะ โอ้ยน่าจะเป็นไอ้เบลลี่ตัวเดิมคนเดิมอย่างแน่นอนจริงแท้แน่นอน เอ้ยเด็กหัวเราะนี่มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว นี่ไงจัดไปก่อนเลยหนึ่งที มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วไปไหนไปไหนไปไหน จะพ่นสเปรย์เหรอเฮ้ยขยะหายเดี๋ยวไม่มีอะไรปาแล้วเฮ้ยไปรี่ เฮ้ยโอ้โหโอ้โห อะไรเนี่ยโอ้ยโอ้โหพ่นสเปรย์ฟุ้งเลย โอ้โห เราก็ทำอะไรไม่ได้ด้วยโอ้โหเซ็งเป็ด ไอเด็กนี่มันซนจริงๆเลย มันน่าเจี๊ยะกระบาลซะจริงๆเชียว เอาล่ะครับผมท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมกับผม meesombut gamer ก็ขอจบ Gas Station ใน part นี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมหากท่านใดชื่นชอบหรือถูกใจ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปด้วยนะครับผม หรือหากมีเรื่องใดติชมก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมอยากให้เล่นเกมไหนเกมใดก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมส่วนวันนี้กระผม meesombut gamer ก็ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ
I'm gonna stay there till I feel like I'm winning all. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?